โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เดิมคือ โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่ สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ร่วมเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในลำดับที่ สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี มีตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม เป็นปรัชญาของโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีชมพูน้ำเงิน อยู่ภายใต้การบริหารของ ดอกเตอร์ประจักษ์พงษ์วรรณโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการสี่ท่านประกอบด้วย หนึ่ง ดอกเตอร์อังคณานาสารี สอง นางสาวบุญหลายหมื่นเท้า สาม นางพิมเพนไมโพ สี่ นางจุไรรัตน์หลักชุม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองพันสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาผ่านการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย คือ ห้องเรียนพิเศษส่งเสริมผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ เอ็ม โอ ยู ซี พี โอ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ
ห้องเรียนวิศวกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ โครงการเตรียมแพทย์เตรียมพัฒน์ โครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน โอคอป One Class One Project
และล่าสุดมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู Harbin Engineering University ฮา尔滨工程大学มหาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ฮาร์บิน เมืองฮาร์บิน มณฑลเฮหลงเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อความร่วมมือและเพิ่มโอกาสในการศึกษาต่อด้านวิศวกรรมศาสตร์และ เอ ไอ จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยความร่วมมือของคณะผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนภาคีเครือข่าย โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนำมาสู่นวัตกร เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จากการแข่งขัน PISA Gamification Challenge Thailand สองพันยี่สิบสี่ ระดับสพท ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเข้ารอบการแข่งขันบอร์ดเกมเชิงวิชาการ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในระดับประเทศ
ชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลกีฬานักเรียนนักศึกษา รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การต่อสมการทางคณิตศาสตร์ แมสมิธ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมถ้วยเกียรติยศจากว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการแข่งขัน Magnolia Regional Thailand Series สองพันยี่สิบสี่ รางวัลชนะเลิศ สอง รางวัล ในการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ Best of the Best กิจกรรมอบรมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามโครงการพัฒนาบุคลากรโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สู่ความเป็นเลิศครั้งที่ สิบ ได้แก่ นางสาวนภัสวรรณบุญยมูล กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และนางสาวจิรนุชปุตราช กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ณ นงนุช Tradition Center พัทยาชลบุรี รองชนะเลิศอันดับ สาม การประกวดนาโนระดับประเทศ สาขานวัตกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมวัสดุ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รางวัลระดับนานาชาติ 二零二四国际中文日汉语水平考试短视频大赛 สองพันยี่สิบสี่ H S K Short Videos Competition การแข่งขันการประกวดวิดีโอสั้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งใน หก ทีมของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลจากทุกประเทศทั่วโลก จากการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างเด่นชัด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนแกนนำวิทยาศาสตร์พลังสิบ เป็นศูนย์โอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่ายหนึ่งสาขาคอมพิวเตอร์ ศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำจังหวัดอุบลราชธานีในระดับมัธยมศึกษา และที่สำคัญได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานี
โรงเรียนคุณภาพ นวัตกรรมการสอนทันสมัย ดูแลเอาใจใส่นักเรียนด้วยความรัก